คันนี้ Ford Everest สองจุดศูนย์ Sport ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะในฝาท้ายนะคะ คันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่หา Ford Everest อยู่ เพราะว่าเลขไมล์วิ่งไปเพียง หมื่น กิโลเท่านั้น ใครกำลังหา Ford Everest ที่มีรับประกัน เจ็ด ปี สองแสนห้าหมื่น กิโล เลขไมล์วิ่งไปเพียง หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เชิญทางนี้เลย แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าคลิปนี้ดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าเราจะจัดโปรโมชั่นราคาท้ายคลิปนี้ค่ะ มาดูกันว่ารถคันนี้นะคะ รถสวยสภาพดียังไงนะคะ มาดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้ Ford Everest สองจุดศูนย์ Sport ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปีล่าสุดนี้เลยนะคะ เป็นตัวล่าสุดเลยนะคะ โฉมเป็นโฉมของปีปัจจุบันเลยนะคะ ไฟด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมด้านล่างนะคะ ในเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ Ford Everest นะคะ มีเซ็นเซอร์ติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ มีกล้องมองด้านหน้ารถนะคะ มีกล้องมองรอบคันนะคะสำหรับ Ford Everest คันนี้ เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ ได้รถสวยสภาพดีนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยรับประกันได้เลยนะคะ มีรับประกัน เจ็ด ปี สองแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ มาส่วนมาถึงด้านข้างนะคะ คันนี้มากับรถคันสีขาวนะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อ่ะยางปี สองพันยี่สิบสาม กระจกนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะเป็นสีดำแบบนี้ฟิล์มกรองแสงติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ แหลกหลังคาติดมาให้แล้วรอบคัน เรียกได้ว่าคันนี้นะคะรถสวยสภาพดีนะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยส่วนด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังที่ติดมาจากศูนย์นะคะ ถึง สี่ จุด ค่ะ คันนี้จะได้เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ส่วนภายใน ภายในฝาท้ายนะคะ คันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ อ่าด้านในนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ เม็ดอาร์คไม่มีขยับเลยนะคะ รถสวยสภาพดี รถสวยสภาพดีนะคะ คันนี้มีตะข่ายติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ปูพรมกระดุมเนี่ยแบบนี้รอบคันนะคะ ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เบาะนะคะ สามารถพับเรียบไปได้แบบนี้เลยนะคะ อ่า มีที่วางแก้วด้านในนะ แล้วก็ไฟด้านหลังนะคะ มีมาให้พร้อมเลย ภายในนะคะสำหรับแผงประตูด้านข้างนะคะ ต้องมาดูว่าคันนี้มีความแปลกใหม่นะคะ ตั้งแต่ที่เปิดประตู ภายในนะคะ กระจกนะคะจะเป็นออโต้ทั้งสี่บานแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างเปิดพับออโต้นะคะ ปุ่มสตาร์ท นะ แล้วก็กับพวงมาลัย multifunction ที่มาพร้อมระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ระบบการขับขี่ที่พร้อมมาจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่หา Ford Everest อยู่ เพราะว่าเลขไมล์วิ่งไปเพียง หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่ จอใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มาดูกันว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้างอ่าตรงนี้ก็จะเป็นระบบของเรื่องแอร์นะคะ ในเรื่องแอร์นะ แล้วก็ ตัวนี้ฟังก์ชันวิทยุได้ โทรศัพท์ได้นะคะ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะแล้วก็ Android Auto นะคะมีคู่มือผู้ใช้รถอ่ะ คือซึ่งคันนี้นะคะได้ความสะดวกสบายแน่นอนนะคะแล้วก็มาถึงด้านล่างนะคะจะมี Wireless Charge อ่ะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะแล้วก็ที่เสียบแบบ Type C อ่าแล้วก็ตัวนี้ เป็นที่วางแก้วนะคะแล้วก็นี่มาดูโหมดการขับขี่คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับสองนะเป็นรุ่นขับสองมี parking sensor นะคะเบรกมือไฟฟ้า นะคะแล้วก็มาดูทางด้านคอนโซลบ้าง ทางด้านคอนโซลนะคะรถสวยสภาพดีคอนโซลไม่มีช้ำเลยนะคะไม่มีช้ำเลยนะคะมีที่วางแก้ว กดออกมาได้แบบนี้นะคะสำหรับที่วางแก้ว นะแล้วก็คันนี้นะคะมีพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งาน อ่ะไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานสมุดรับประกันนะคะเอกสารมีมาให้พร้อมเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยจริงๆนะคะเหมือนรถใหม่ป้ายแดงจริงๆนะคะรถสวยสภาพดีซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะแล้วก็คันนี้นะคะมาดูสภาพเบาะนะคะเบาะนะคะเป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะเบาะเป็นลายสปอร์ต นะคะเบาะเป็นลายสปอร์ตเดิมๆโรงงานเลย อ่ะตัวนี้นะคะก็จะมีที่เก็บของที่วางของตรงนี้ ส่วนทางด้านเพดานนะคะด้านบนหลังคานะตัวนี้นะคะที่บังแดดนะคะก็จะมีกระจกมาพร้อมกับไฟแบบนี้ นะคะแล้วก็ ไฟจะเป็นดวงสีขาวแบบนี้เลย
Okay.
อ่ะที่เก็บของตรงนี้ นะคะทางด้านบนหลังคานะมาดูว่า อ่าคันนี้นะคะความสะอาดนะความสะอาดนะคะไม่มีรอยเขียนยันนะคะไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะอ่าแอร์แบ็กจะได้มาทั้งหมดรอบคันเลยนะคะคันนี้ภาษียาวเลยนะคะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะปีหน้าเลยอ่าแล้วก็ส่วนแถวสองนะคะแถวสองด้านหลังนะด้านหลังนะคะจะมีแอร์รอบคัน มีแอร์รอบคันมีไฟ มาให้นะคะฝั่งนู้นก็จะมีไฟมาให้นะมีเบาะกลางมาให้แบบนี้ นะคะแล้วก็จะมีที่วางแก้วมาให้แบบนี้ อ่าที่วางแก้วมาให้แบบนี้ นะคะแล้วก็ด้านหลังนะปรับพัดลมปรับแอร์แบบนี้ได้นะคะเปิดปิดแอร์จากด้านหลังอย่างนี้ได้เลยนะคะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะที่ชาร์จแบตมาครบนะแล้วก็ปูพรมกระดุมนะคะเป็นสีดำ แบบนี้นะเป็นสีดำแล้วก็ส่วนเบาะ นะคะพับได้แบบนี้เลย พับได้แบบสี่สิบหกสิบ สี่สิบหกสิบแบบนี้ อ่ะอันนี้คือพับเบาะทั้งสองแถว ไปแล้วนะคะ อ่ะด้านหลังก็จะมีไฟอีกหนึ่งจุดนะ อ่ะจะมีที่วางของที่แขวนนู่นนี่นั่นได้หมดนะคะใครสนใจนะคะคันนี้สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะอ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะคะฝาโปร่งเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคันนี้ คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลค่ะ สองพัน นะคะเครื่อง สองพัน เทอร์โบ อ่ารถสวยสภาพดีใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรถสวยสภาพดีแบบนี้อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้นะคะ Ford Everest สองจุดศูนย์ Sport ปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คันนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ จัดโปรโมชั่นกันไปเลยนะคะ ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท คันนี้มี warranty จากศูนย์นะ มี warranty จากศูนย์ เจ็ด ปี สองแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ หมด warranty วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน หนึ่ง ปี สองพันสามสิบเอ็ด เลยนะคะ คันนี้มี warranty จนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด เลย ใครสนใจติดต่อสอบถามกับปาล์มโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สาม หก หนึ่ง ตามเบอร์ด้านล่างนะ คันนี้นะคะมีการเช็คประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ใครสนใจนะคะ แน่นอนคันนี้ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ หรือเดินทางมาที่ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ